สวัสดีครับ พี่น้อง FC ซันดาฟาร์ม ทุกท่านครับเช้าวันนี้ ซันดาฟาร์มก็มีเรื่อง ความรู้ข้างคอกนะครับมาเล่าให้พี่น้องฟัง อาจจะ พี่น้องอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับแต่ก็อยากจะมาเล่าย้ำ <coughs> นะครับให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับเกี่ยวกับ การเลี้ยงวัวควายมือใหม่นะฮะสำหรับมือใหม่มือเก่าแล้วไม่ค่อยห่วงแล้วนะครับแต่สำหรับมือใหม่นี่ห่วงมากจังเพราะว่าตอนนี้ เกิดภาวะ ซึ่งมัน เกี่ยวกับการเลี้ยงควายเลี้ยงวัวโดยตรงนะครับภาวะที่ ว่านี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่คือภาวะแล้งภัยแล้งนั่นเองนะครับ พี่น้องปีนี้ ภัยแล้งเข้ามารวดเร็วมาก แล้วก็ น่าเป็นห่วงมากๆนะครับน่าเป็นห่วงมากๆภัยแล้งปีนี้ สังเกตดูได้เลยนะครับจาก ในทุ่งนาทุกปีเคย เขียวขจีนะครับพอเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยมันจะมีข้าวงอกนะจะมีข้าวงอกออกมาอีกต่างหาก จากต้นที่เกี่ยวไปแล้ว นะก็จะมีรวงออกมาให้เห็นสมบูรณ์จะมีรวงคือจะรวงสั้นกว่าเดิมแต่ก็จะมีเมล็ดข้าวที่ สมบูรณ์นะครับเมล็ดข้าวที่สมบูรณ์แล้วก็มี ช่วงระยะเดือนนี้ครับเดือนกุมภาเนี่ยมันก็มีมกราปลายเดือนกุมภาเนี่ยนะครับมกราช่วงปลายเดือนต่อเนื่องกุมภาเนี่ยข้าวพวกนั้นก็จะสุก ผมก็จะปล่อยควายให้ไปกินข้าวที่มันเหลืองๆนะครับปีนี้ไม่มีพี่น้องปีนี้ข้าวออกมา เนี่ยที่ข้างบ้านเนี่ยครับผม ปล่อยเอาไว้ ไม่ได้ปล่อยควายไปลงกิน ด้วยคิดที่ว่าเดี๋ยวจะมีลูกข้าวเกิดมา กลายเป็นว่าไม่มีนะพี่น้องไม่มีเลยครับเป็นรวง เป็นต้นแห้งๆไปเสีย เกิดจากความแห้งแล้งที่มาเร็วมาก ปีนี้นะครับพี่น้องครับปีนี้พี่น้องที่คิดจะเลี้ยงสัตว์สำหรับมือใหม่แล้วนะครับ สำหรับมือใหม่นี่ที่เป็นห่วงมากๆเลยก็คือต้องพี่น้องต้องป้องกัน ภัยแล้งนี้ให้ดีต้องวางแผนนะครับต้องวางแผนให้ดีว่าเราจะรับมือภัยแล้งยังไง พี่น้องไม่ควรจะซื้อมาทีละมากๆตัวนะครับ ให้มากที่สุดก็แค่ประมาณสัก10ตัวนี้ก็ จะพอดีแล้วก็เทสกำลังเราไปด้วย ว่าเราไหวกับมันเท่าไหร่นะครับเราไหวกับมัน 10 ตัวเนี่ยกำลังพอดีสำหรับ2คนผัวเมีย ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูแลแต่ว่า ต้องปลูกหญ้านะครับพี่น้องถ้าไม่ปลูกหญ้าไม่สำเร็จนะ แล้วการปลูกหญ้าต้องมีน้ำด้วยนะครับถ้าไม่มีน้ำ ลดแล้วทิ้งก็จะไม่สำเร็จปีนี้ภัยแล้งจะแล้งเกินขนาด นะครับจะแล้งเกินกว่าทุกปีผมสำรวจเช็คดูแล้ว นะผมไปหลายๆจังหวัดมาแล้วก็เป็นเห็นเป็นอย่างนั้นนะฮะโดยเฉพาะบ้านผมเองผมพูดอยู่ประจำให้พี่น้องทราบอยู่ประจำว่าทุกปีน้ำในสระจะต้องเหลือเมตรครึ่งถึง2 เมตร ปีนี้เหลือไม่ถึงเมตรแล้วนะครับปีนี้น้ำผมเหลือไม่ถึงเมตรแล้วเมื่อเช้าผมก็ไปเดินมองอยู่น้ำยุบไปเยอะมากยุบน่าใจหายพี่น้องเดือนหนึ่ง ยุบเป็นศอกเลย นะฮะเดือนหนึ่งยุบเป็นศอกเลย ปกติแล้วเดือนมกรานี้น้ำยังไม่ยุบขนาดนี้ นะครับพี่น้องวางแผนกันดีๆนะครับฟางควรจะมีไว้ ถ้าพี่น้องมีทุนมีรอนก็ อาหารก็ต้องซื้อแหละครับแต่กลัวว่าอาหารปีนี้จะแพงมาก นะฮะอาหารจะแพงจะขึ้นราคาโดยลำดับเลยแหละเพราะว่าวัตถุดิบมันนำเข้าไม่ได้นะวัตถุดิบนำเข้าไม่ได้ คงจะเหนื่อยกันหน่อยตรงที่ว่าราคาวัวควายก็ไม่ได้เลิศหรูอลังการราคาวัวควายก็ยังตกตามเศรษฐกิจทีนี้พี่น้องมือใหม่ที่จะเข้ามาสู่วงการเนี้ย ผมก็มีลูกศิษย์อยู่ 2-3 คนนะครับที่ มือใหม่เข้ามาเริ่มทำนะครับก็มี โอ้มากกว่า3มากกว่า3แต่ว่าถ้าอย่างพี่จันนี้ถือว่ารอดไปแล้วนะครับเขามีแปลงหญ้ามีคนงานอะไรชัดเจนมีระบบน้ำที่ดีทุกวันนี้บ้านพี่จันยังทำนารอบ2อยู่เลยน่าอิจฉา นะแต่ที่ยังเป็นห่วงอยู่ก็มีน้องบุญยิ่ง น้องบุญยิ่งก็เป็นห่วงน้องบุญยิ่งเหมือนกันแต่ น้องบุญยิ่งก็ มีน้ำ สาธารณะมีแหล่งน้ำสาธารณะให้ได้สูบใส่แปลงหญ้าน้องบุญยิ่งปลูกหญ้าแล้ว3 ไร่สำหรับควาย10 ชีวิต พอครับ3 ไร่นี่พอเพียงแล้วก็เดี๋ยวก็ขยายต่อไปเรื่อยๆบุญยิ่งมีที่ดินอยู่ประมาณ10 ไร่10 ไร่นี่เหลือเฟือสำหรับควาย20 ตัว นะฮะถ้าบุญยิ่งปลูกหญ้าไหนตอนนี้ปลูกแล้ว3 ไร่จะตัดกินน่าจะสิ้นเดือนนี้บุญยิ่งจะตัดให้กินรอบแรกละของบุญยิ่งก็หมดห่วงไปก็ยังเหลือน้องแม็กที่สกลนคร ก็ อันนี้ไม่ตอนหลังมาเปลี่ยนตอนแรกจะเลี้ยงวัว20 แม่ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงควายงามก็อาจจะเหลือไม่กี่แม่น้องแม็กก็น่าจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่เพราะเลี้ยงควายงาม นะฮะ และอีกคนหนึ่ง น้องแจ็คอยู่แม่สอด อันนี้ก็ น่าเป็นห่วงหน่อย แต่ก็ยังดีที่ว่าน้องแจ็คเขา มีทุนหนา น้องแจ็คก็มีทุนหนาก็เลย ยังซื้อให้กินได้เขาซื้อฟางได้ แต่น้องแจ็คอยู่บนดอยแม่สอดนี้ แล้งสุดๆเลยครับพี่น้อง แล้งสุดๆเลยนะภาคพื้นเรายังแล้งขนาดนี้แล้วบนดอยไม่ต้องพูดถึง นะปกติน้องแจ็คเขาก็ตั้งใจว่าจะ มีหญ้ามีอะไรแต่รู้สึกว่าปีนี้หญ้าคงไม่มีนะครับ แล้วก็ยังมี ลูกศิษย์อีก บางคนบางท่านก็ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือเก่ากันหมดแล้วมือใหม่น้อยนะพี่น้องนะมือใหม่น้อยของผมเนี่ยมือใหม่ก็ที่เล่าให้ฟังเนี่ยมีพี่จัน มีน้องแจ็ค มีน้องแม็ก มีบุญยิ่ง นะครับนอกนั้นก็ เก๋าเกมกันหมดแล้วนะครับไม่น่าเป็นห่วงทางนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงแต่สำหรับพี่น้องมือใหม่ท่านที่จะคิดจะลงมือทำนะครับที่จะลงมือทำผม ขอบอกพี่น้องไว้ว่าเตรียมความพร้อมให้ดีๆนะครับแปลงหญ้าสำคัญนะแปลงหญ้าสำคัญถ้าพี่น้องไม่มีแปลงหญ้าพี่น้องต้องเตรียมฟางและพี่น้องก็ต้องเตรียมอาหารเสริมด้วยนะต้องมีทุนนะครับเลี้ยงสัตว์ต้องมีทุนนิดต้องมีทุนด้วยถ้าไม่มีทุนปล่อยให้กินฟางอย่างเดียวผอม ผอมแน่นอนพี่น้องจะต้องมีทุนสำรองไว้ซื้อฝุ่นข้าวโพดด้วยหรือไม่งั้นก็ซื้ออาหารข้น นะครับฝุ่นข้าวโพดบางที่บางท่านก็ไม่มีมันไม่สากลแต่อาหารข้นเนี่ยสากล ไปหาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้มาให้กินประทังไว้ กินฟางคู่กับอาหารข้นตัวละ2 กิโลต่อตัวต่อวันอยู่ได้ครับ คู่กับฟาง ไม่ขาด นะครับอยู่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ ลองคิดดูตามที่ซันดาฟาร์มบอกว่ามันมีจุดบอดตรงไหนแล้วก็อุดเอาอุดเสียนะครับ อุดจุดบอดอุดรูรั่วเสียแล้วทำให้มันสมบูรณ์แบบทำให้มันดีชีวิตวัวควายสุขภาพวัวควายก็ จะดีขึ้นโดยลำดับรับประกันได้เลยครับสวัสดีครับ